สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีรอบ สิบโมงครึ่ง หลังจากที่กินข้าวเช้าแล้วมาหาเฮ็ดอีกเนาะ ยายรุ่นแล้วก็ไปเท่าแล้ว ยายรวยแล้วก็ไป มื่อนี้ก็เลยบ่มีก็เลยมาสู่สาวลอยมาหาอยู่แถวบ้านอีกเนาะมากับสาวลอยสองคน พอเฮ็ดปวกอีกแล้วกำลังบาน เร็วๆ กำลังพอดีงาม นี่ โอ้ยนี่ เห็นแต่ห้อยเขาตัดนั่นแล้วนี่นะคุณนะ นี่พี่น้อง โอ้ย
เอ้ยควันมา
อีพ่ออีแม่มาเด้อขวัญด้วย
ป้า
<laughs> กำลังพอดี นี่นี่
กำลังพ่นเขารถเตะไปป่าใหม่เบิดโลด
อุ้ย ชะบังดูนะ เนาะบ่คอยเห็นเขาตัดไม้อีกนะนี่คอยว่าคือเขาสิเอาเบิดแล้ว
ป้าได้แต่บน
เอาเปิดบังดูทางนั้นนะ
จะเพิ่นแตะไปป่าอื่นเบิด
อันยายรวยนะกับไปพุ่น
ไปน้ำเขา
อันนี้บ่ได้ไก่ได้พี่น้องจากบ้านยายรวยป่าในข้างบ้านนี่ โอ้ยกำลังพอดีงาม
ป้า
อันนี้มาหารอบสองพี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้กิน
จี รอบสามเลยได้เนี่ย
รอบสามแล้วเบา
เจ้าเลย
โพดโพ นี่
รอบสอง
พอดีงามเห็นแต่พ่อครูแฝดเก็บมาเช้านี่ว่าอัน ว่าดอกจุ่มอันเปิดดูทางนี้นะมันมีนี่ โอ้
อืม
ย นี่นะเว้นติ่งหรือบ่ อุ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยห้างกะย่างเข้าป่ามาได้อพี่น้องบ่มีกะย่างโซกๆอันมองมาหากับยายรวยมื้อนั่นแหละเนาะ ย่างโซกๆมามันอ้าวเห็นมันแปลนโพเพแว่เองมึงแน่นี่ พี่น้อง บ่ต้องขุดเด้นี่อุ้ยมันมีดอกน้อยเนาะ ดอกนี่เบิ่งฮะอุ้ยนี่ยุบออก
อืมพี่น้อง ว้า
ว้าว
ว
ขอบคุณพระเจ้าอุ้ยร้อยนี่
โอ
มันยังน้อยก็มีแล้วนี่
้
กำลังพ่นนี่
อ๋อ
มันหอดใส่ไปเบิ่งดูหมู่มันนะ นี่พี่น้องนี่ นี่
เสียมเนี่ยเนาะจะบ่เป็น
ห้างกับเข้าป่ามาบ่ได้พอสิบนาที
มาตามมาเลย
เนาะบ่ได้ย่างไก่ อุ้ยขอบคุณพระเจ้าแน่นี่ นี่
อืม
หมาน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  เข้าป่ามากับหมาน เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง พอรอไปแล้วมันออกแปนคำมันหกกับบ่เห็นอีกเด้
เนาะ มันมักออกพอที่แปะเลยเนาะ
เออ บ่มีย่างมาเลยเอ้า แน่เบิ่งบ่ ผู้โพโวอยู่เบิ่งแน่นี่กำลังแตก บ่แล้วดอกจูบมันน่ะไผสิไปเห็นขนาดมันดอกกำลังแบบ อันนี้เขาเอิ้นว่าถือกรุ๊ปเนาะ
พอดีเก็บแบบนี้นะ
กำลังแบบอืม พอดีเก็บมวน
จูงไง
มันก็ยังแตกเขิบขึ้นดินอยู่เห็นบ่พี่น้อง นี่ เพิงเลยนะจ๊ะ นี่นี่มึงแน่นี่กำลังอันนั้นก็มี
อืม
เบิดแล้วมีแต่นี่นี่
อืม ป่าปกหลายๆ
เออก็ถือว่าหลายเติบเลยพี่น้องเบิ่งแน่นี่
กำลังพูด
นี่ นี่
อืม
พูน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  พูน
อืม
ผู้ดีงามนะสามีนะ ผู้ดีเก็บม่วน เก็บเก็บ อันนี้สิบโมงครึ่งนะพี่น้อง ยายรุ่นน่ะก็ไปอีกแล้วรอบหนึ่งนี่ อามาลาก็ว่าสิไป
ไปหา
พอดีสลอยอัน โทรตามบ่มีว่าให้มาหา สู่หาเห็ดอยู่บ้าน ยายรวยกับ ไปพอดียังเหลือแต่บ่าวอ่อยเอาหลาน ยุงก็หลายหลายเนี่ยพี่น้องยุงเนี่ยนี่นะ ค่อยๆเก็บบ่ต้องรีบ
อืม มีจะมาแยกเข้าไปป่าใหม่ไว้แล้ว
โพดโพ เขาไปโคกใหม่แล้วอันนี้มันอยู่ใกล้บ้านเขาเลาะเมื่อยเลาะแล้วนี่ พอดีบังเอิญบ่มียางมาถูก หม่องมันพอดีลอดมานี่พอเห็น ถ้าแม่นไปทั้งพูดก็บ่เห็น พอดีงามพี่น้องเนาะ โอ้ย อาส่วนเนี่ยเขาก็จะเก็บ พอดีงามเนาะ สั้นนี่พอดีเก็บพี่น้องพอดีแกงแซ่บ โอ้ยอย่าอันตื่นไรเนี่ย
ใบเลิกและหัวปวก
เออมันมันมันเนาะเห็ดปวกมันบ่งาม
อ๋อเสียงดังกวดกวด
พอดีกรอบ ว้า อืมเบิ่งแน่พี่ ดูท่านผู้ชม นี่ นี่ งามสำเร็จจ้าวะ อืม อืม เนาะ
เฮ้ยมานแล้ว
หมานหมานเข้าป่ามากก็เห็นโลด
คนดวงดี ถ้าไปก็ได้
หาเห็ดกับหมานไปหมานหมานส่วนใหญ่น่ะได้เบิดทุกคนพี่น้องเนาะผู้ใดน้อยผู้ใดหลาย ส่วนใหญ่มื้อนี้ค่อนข้างอยากบานหลายกว่า
ฝนตก
เห็นแต่พ่อคู่แฝดน่ะได้หลายได้สองโลกว่ามื้อเช้าแต่ว่าส่วนใหญ่น่ะจูมหลายกว่าเนาะ
ป๊าดเห็ดปูเฮ้ย
นั่นแหละค่อยมาย่างมาเพิ่นอ้าวโพเลย ยายรวยลงป่าดอนล่างพุ่น ไปสามสี่คนในในเข่าระวังไปทับมัน มึงนะพี่น้อง อยากเก็บได้เดี๋ยวนี้ บ่มีก็อยากเก็บแต่ว่าอันนี้มันมันขาบ่ยาวเนาะมัน
แม่
ตีนมันปุ่ม มึงแน่ อุ้ยตัวนี้ขายาวอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชม
ป๊าด
ความสุขคือการได้หาพี่น้องจ๋าบ่แม่นการได้กินนะจ๊ะ คันเฮ็ดออกแล้วบ่ได้อยู่
เก็บ
คือคนบ่มีอยู่มีกินนี่แหละแท้จริงนะกะพอได้กินอยู่หามาแล้วก็บ่ได้กินดอกหนึ่งไว้เมื่อวานนี่ก็หนึ่ง ใส่ตู้ไว้เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า เนี่ย อืม ม่วนเนาะ
คักอะไรจุ่มไงเนาะ
เออจูมแบบ
เก็บแบบนี้แล้ว
ดอกบานยังบ่ได้ตื่นเต้นเด้ เก็บแบบนี้นะอื้อหือ เบิ่งแน่นี่ เนาะ เบิ่งเอาพี่น้องหน้าตาเห็ดปวกเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นโคนเลย
หรือว่าเห็ดโคนนั่นเองนะ เนาะ อันนี้หมู่บ่ใหญ่เด้คันพ่อหมู่ใหญ่อีหลีเด้เป็นกระตาเนาะ คือปีที่แล้วบ่มีเออปีก่อนบุญเก็บกับยายรุ่นน่ะ ดอกแบบกำลังงามเลย หลายคู่หลายคนบอกว่า แค่ได้เบิ่งอันนี้ก็มีความสุข ตื่นเต้นเพราะปันกันว่าซั่นว่า กับการคนที่ได้เก็บ อืม เบิ่งจนตาเปียกตาแซะพี่น้อง <laughs> ส่วนนี้ก็ บ่ว่าซ่องใด หาเห็ดบางคนก็บอกว่าไล่เบิ่งเบิดทุกซ่องที่มีเก็บเห็ดพัฒนา ม่วนพี่น้องซ้ำนี่พอดีเนาะ
แต่มันเช้าออกก็บ่ได้เก็บเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเก็บแล้วเราก็สิเลาะเบิ่งว่า มันมีหมู่มันอีกบ่แถวเนี้ย แต่ว่าปีนี้เห็ดปวกใหญ่ออกหลายหลาย โพ่นได้ก็จนเนาะเขาเอาตั้งแต่มือแรกขุดเอา
ใครตก
มื้อนี้เป็นมื้อที่สามเด้พี่น้อง อืมเมื่อวานนี่ก็จูมเนาะมื้อนี้ก็ค่อนข้างอยากบานแล้ว บ่ว่าโพ่นไหนเขาเจ้าขุดเอาสันนี่แถวนี้นะออกเบิดทุกโพน
เกือบทุกคนเนาะ
เขาเก็บเบิดเนี่ย เมื่อวานเนี่ย แต่ว่าโพนนี่รอด รอดสายตาเขา เนาะ
เขาบอกพูดมันบ่
สาวลอยในย่างโซนนั่นบ่มีก็เลยรอดมาทางนี้อันนี้มีแต่ป่าติ้วกับป่าเหมือดแอ
ใส่ลงขีดหน่อย
นี่แหละอยู่ในป่าข้างบ้านเนี่ยติดกับบ้านเลยนี่ข้างทาง เก็บม่วนๆพี่น้องคันไปหาเห็นล่ะมันได้เก็บนะบ่เมื่อยเด้ ย่างเบิดมือก็บ่เมื่อย เนาะ มีความสุขกับการหา แต่ว่าคันหาบ่เห็นละเมื่อยย่างบ่ฮอดฮอดเฮือนพุ่นนะ ปาน เก็บแบบ
ยุงกับพ่อยุง
เก็บแบบบ่ได้เร่งรีบเลยพี่น้องมื้อเช้านี่ฟ้าวว่าซั่น คนย่างหลายๆส่วนใหญ่เขาไปหายามเช้าหลายตอนสายนี่ก็บ่ค่อยปานใด อืม ได้เก็บแล้วนะจ๊ะเมื่อเช้านี่ก็พ่อหมู่สองหมู่นี่ล่ะ ลำเก่าเขาแน่แต่ว่ามันบานส่วนใหญ่ แต่อันนี้พอดีเนาะมื้อวานนี่บ่ได้เห็นเด้นี่มันจูมเนี่ยบ่ได้เห็น บ่ทันโพดิน
กำลังพ่นค่ะว่า
อันนี้มันกำลังโพนี่ขนาดว่ามันกำลังสิบานแล้วนี่
ฝนตกกันมันเลยนะ
คันบ่ไปเห็นมื้ออื่นนี่บานหุ่งอยู่เนาะ ป๊าดโถพี่น้อง เก็บเห็ดม่วนๆช่วงฤดูกาลเห็ดปวก มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเห็ดปวกช่วงนี้ มื้อเช้านี่ก็ ผัดกะเพราเห็ดปวกแจ่วเห็ดปวก แล้วก็แกงเห็ดเพาะยายรุ่นเพิ่นไปหาเห็ดเพาะยายรุ่นก็ไปอีกแล้วบ่ได้อยู่บ่ได้กิน เมื่อวานเพิ่นก็ไปสองรอบก็ได้สองรอบเด้ เบิ่งในพี่น้องจ้า
ดอกใหญ่แฮง
เนาะงาม มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืม เห็ดธรรมชาติพี่น้อง ปุ่นทั้งปุ่นก็มีนะ กำลังพ่นกำลังโผล่ ป่าข้างบ้านก็ออกนะจ๊ะ มันออกทุกพื้นที่ อ้าว อุ้ยทักแจง
ดอกทำนี่
เก็บมวน <laughs> จิ้มง่ายจิ้มง่ายเนาะ
ที่อยากขวาดขวาด
อันนี้ดอกง่ายแต่ว่าขามันบ่ยาว บางพื้นที่นะขามันยาวต้องได้ขุดเอาอีกเป็นคืบเนาะ อันนี้ขามันสั้น
เกิดจอมโพน
มองได้มีปวกอยู่หันแล้วก็มีเห็ด ปีนี้สมกับฝนตกดี เห็ดก็คือสิออกดีดีคือสิมีให้เก็บทั้งปีบ่ได้ว่าแต่เห็ดพี่น้อง ปีใดฝนตกดีปูปลาก็หลาย อืม หน้าเบาหมีปีนี้ปลาก็ซ้ำสิเอาลงโตงเนี่ย ปลาเค็งก็เริ่มใหญ่เบิดแล้ว ใจเย็นๆ ถ้าอยากเก็บเห็ดม่วนๆต้องใจเย็นๆนะค่อยเก็บไปเรื่อยๆ อืม คันฟ้าวแล้วจักแม่นหยังโลด คนหลายแล้วก็ยุ่งยิงยุ่งยิงเก็บก็บ่มีความสุข สาวใส่สาวใส่ ท่านผู้ชมพอดีสำนี่เนาะ พอดีงาม ยุงก็หลายหลาย ป่ามันหก ช่วงหน้าฝนพร้อม ว้าว
จะมันเกิดงาม
เนาะ นี่เห็ดปวกนี่ก็บ่เกินมือสองมือก็เบิดแล้ว นี่ก็เริ่ม
เริ่มเริ่มบานแล้ว
เริ่มเบิดแล้วนี่ เบิ่งนะ ท่านผู้ชม อืม
อืม
อืม อุ้ย นี่ฮะ ท่านผู้ชม เบิ่งอีกดู ตัวมันกำลังพ่นก็มี อุ้ยพ่นทางหลังเจ้าก็มีบ่จักนี่ มองยายรวยกับยายอันมาอันนั้นมาขุดมือมือนั่นนะนี่เห็นบ่นี่ นี่
อืม
นี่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 
อืม
พากันมาขุด
ป้าดอกเนี่ยอุ้ยนี่อุ้ยนั่น
นั่นนั่นนี่นี่เห็นป๊าด อีพ่ออีแม่
ที่จริงว่าเขามาแล้ว
อันนี้ตั้งแต่มือยายรวยขุดกับยายอันนั้นมือแรกได้พี่น้องที่บ่มีมาทายแต่เด็กนะเห็นบ่
เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
เออแล้วขุดแล้วถมแล้วมันก็เกิดใหม่ชุ่มบ้านที่เกิดนั่น มือนี้นั่นรอจิ้มด้วยจะเก็บดิ
ป้า นี่เดี๋ยวมันใหญ่เต็มที่เนาะ
อุ้ยจับเลิกมันนี่มันเลิก อุ้ยนี่แม่นเหมือนบ่นี่
ยับมา
อุ้ย
หาตีนเขา มันชำนั้นแล้ว
พ่ออีแม่พี่น้องมันแม่นเห็ดปวกอีบ่เฮ้อ นี่ ดู
ป้า
นี่ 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 พากันขุดมาถมมันบ่ทันได้เป็นดอก แล้วทีนี้มันอันที่อยู่ในที่ ขาหักไม้อุ้ยมันแงะเข้า เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่
อืม
เนี่ย
ทำให้ตาบ
อืม นี่ยังยังอยู่นี่นี่
อืม
ห้อยเขาขุดมื้อนั่นแหละ
จักเหม็นจักมือแล้ว
อืมห้างก็สิจุ่มเนาะมื้อนั้นเนี่ยบ่ทันได้โผล่ให้เก็บมันม่วนๆนี่เป็นหยัง
เสียงกวดเลย
<laughs> ดูท่านผู้ชม นี่นะรอยนี่นี่
นี่เออเออ
พี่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 
ป้า
มันยังบ่ทันโผล่อุ้ยยิ่งขุดยิ่งเจอ มื้อนี้พี่น้อง เป็นตาสะอ่อนบ่เจ้าวะถ้าได้หมู่นึงนี่อันนี้นะหมู่ใหญ่นะมื้อนั้นยายนั่นเราขุด
ผมดีด้วย
เขาสิเพิ่นขุดแล้วถมอ่ะขุดแล้วเขาถมมื้อนั้นน่ะถมแล้วทีนี้มันเกิด
ขายาวนะจ๊ะ
พี่น้องอันนี้หลำด้วยนี่หลำ
ขนาดมันลำเข้า
หม่องเขาถมนะเก็บหลำเก็บหลำนี่
มันจะหาปวกเขาเห็นนะ
ดอกหนึ่ง นี่ใช่เราเคยเห็นเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ดอกเธอเป็นบ่
มีสองดอกสองดอก
อืมช้ำ
สามดอกเขาถมแล้วมันขึ้นใหม่
มันขายาวเดินหักที่ของ
อุ้ย
เนาะขาบักยาว
พี่น้อง ดูนิ้วมือสังเกตนิ้วมือบ่หมีอ่ะ
อุ้ยนี่อุ้ยพี่
อุ้ย
อุ้ย
ป๊าดแทงกระไรบัดอีตายตายอืม
อุ้ยคนเอ้ยคนมาทิ้งหมดกระตา
ตรงนี้ตอนแรกเราเห็นแค่ดอกสองดอกบัดที่นี่เมื่อที่ไปขุดพากันขุดเมื่อนั่นแหละนี่นี่สายเราเห็นทางนั้นเลยนี่นี่นี่
นี่
ป๊าด
อืม
สองสามมือผ่านไปห้างกสิมันนี่อุ้ยพี่มันต้องมีมาเนี่ยเราขีดซ้ายเขาขุดถมเขาขุดเอาเฮ็ดนั่นแหละ
อุ้ยพี่พี่
ยิ่งสะยิ่งเจอมันถมมันได้เขาขุด
อุ้ย กายเด้อ อืม
เขาขุดนั่นอายาพาอย่าพาเอาตัวเห็นก่อน
อาจจะมา
อันนี้ลำได้พี่น้องนี่แถวนี้มันดินทรายมันก็เลยขายาวเนาะถ้ามันดินอันบ่นั่นขาบ่ยาวกับบ่ขุดยาวเด้ท่านผู้ชมว้าวขออนุญาตขุดนะจ๊ะเพราะมันขายาว
อ๋อ
โอ้ยพี่น้อง
อืม
นี่ดู
ใครก็เหยียบไปเหยียบมาไหม
พี่พี่โผล่มานี่นี่
ป่า
อืม อืม อืม
อืม
มันยังบ่ทันได้อันนั้นซ้ำ เขาเหยียบหลายเทื่อแล้วมัน
ทีนี้ต้องสะเลยละ
ป๊าดโถ่ อุ้ย
เยอะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ๆป้าแต่
ตอนแรกเห็นบ่กี่ดอก
นี่ โอ้ครับ
ยิ่งสะยิ่งเห็นพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ นี่เนี่ย บ่แม่นหัวงูเนี่ยหัวเห็ด พี่เห็นบ่ นี่ พุ่น โอ้ สะไปเรื่อยยังเห็นไปเรื่อย ลูบหาดอกใหญ่ปานนี้มันยังบ่อยากโผล่ ห้อยเขาขุดเห็นบ่นะ
เห็นแต่ดอกน้อยเดียวนึง
อืมเขาขุดแตกเบิด
ป๊าด
อุ้ยมันดินทรายแล้วมันดอกใหญ่
ขา
พี่น้อง ขนาดเก็บลำยังซ้ำนี่เนาะ บ่มีเหยียบจนมุนเบิดเบิ่งแดดจนหักหมดละ
ป๊า ด บักใหญ่นี่
ดู หักหมดแล้ว ดู ขาท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้น ขายาว ยิ่งสะยิ่งเจอดูท่านผู้ชมนี่ ขนาดดอกใหญ่ปะเนี่ยมันยังบ่ทันพ้นดินได้นี่เห็นบ่ สะเอาเนี่ย อืม เดี๋ยวบ่มีจะดึงให้ดู มันดอกยาวแค่ไหนเบิ่งแน่ ซ้ำนี่นะมันยังบ่ทันได้โผล่ดินน่ะเห็นบ่
ยังบริสุทธิ์เนาะ
เออพูน ตีนมันน่ะ นั่น นี่ป๊าด อีพ่ออีแม่ขา นี่ ดูเอา เห็ดปวก
อุ๊ย
นี่มันยังมีท่านผู้ชม ไม่ใช่ อุ้ยบ่อุ้ย
เจ็บบ่
ดึง บ่ได้เห็นเห็ดเด้อพี่น้องเบิ่ง ขุดเอาอยู่ใต้ดินนะแต่ว่าขุดมันก็ดอกใหญ่แล้วเนี่ย นี่เห็นบ่นี่
มันพ้นแล้ว
เออ อืมเห็นบ่ นี่ นี่
อืม
คุยเก็บมวนพี่น้อง
ม่วนเลย เขาได้เก็บแบบนี้มานานแล้ว
เบิ่งแน่ อือ มุ่น อันนี้บ่แม่นเอามาฝังไว้เด้พี่น้อง เบิ่งแน่ จำได้บ่ที่ยายรวยกับยายนะมาขุดมือแรกนะ
มาจากมือแล้ว
เออ นี่ นั่นคุยเอาคือจังหวะควายเขียดเนี่ย แห่งสะแห่งเห็นหลายพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยเก็บเอาเก็บเอานี่เบิ่งแน่นี่ นี่ ดูจะเก็บให้ดูนี่ บุกี้ดอกกะโลเลยนี่ นี่ใช่เลยนี่นี่ นี่
เอาเฮ็ดบ่นี่
เก็บ นี่ นี่ หลายคนอาจจะบ่เห็นพี่น้องนี่หัวปลาโลยนี่ ดอกใหญ่ๆมันยังไม่ได้โผล่ดิน นี่ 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 นี่เดี๋ยวจะดึงให้ดู เบิ่งแน่ขา โพดโพขา โอ้มันบ่ทันได้แทบบ่เป็นดอกได้มื้ออื่นก็ยังบ่ทันได้บาน เนาะ หลายคนอาจสิตาบ่ดีพี่น้องนี่แม่นเบิดนี่
มือไง
นี่ นี่
เก็บเก็บเข้ามา
นี่ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนั่นอุ้ย
อืม
นี่ นี่ ซ้ำนี่มันยังบ่พ้นนะคิดเบิ่งอ่ะ ปาดขาแล้วมึงเนี่ย มันดินทราย นี่ เบิ่งแน่นี่
โอ้ยม่วนเลย
หักกุบหักกุบ นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่หวนปลาลอยนี่ สาเหตุที่ขุดเพราะขามันยาวเนาะ เบิ่งแน่นี่ยังไม่ได้สุดนี่ ว้าย ยายอันนี้
อย่ามาเด้อ
เฮ้ย ยายอันนี้แล้วมาขุดเมื่อนั้นน่ะ
ขี้อยู่ แล้วมาอีกแล้วเจออีกแล้ว
ยายแล้วพี่น้องมาขุดเมื่อนั้นนั่น เบิ่งในแม่ปิง
เนี่ยยังบ่ได้พูด
ที่ขุดมัน บ่ทันพ้น เอามือขูดหานี่เบิ่งแน่ข่อยเก็บนี่ไม่ออกเบิดนั่น สะหาในดินนั่น
จังว่า อีแม่เอาปิ้งเอาเมื่อแล้ว
ข้าเจ้าบ่ขุดมันนั่นแห้งสิลาย
เออก้นได้นี่มันลายใช่ไหม
มึงเนี่ยจะคอยได้เป็นโลเลยนี่ มาขุดอย่างนี้นะ มันยังบ่ทันได้พ้นดิน
คนเห็นแล้วมันบ่อยากพ้น
เนาะสามมื้อเลยตั้งแต่มื้อนั้นนะ
ก็บ่ได้มาส่องมึงเลยได้หัวคนแล้วเนาะ
หรือเบิ่งมาหาสองรอบสามรอบ
แล้วแต่
เฮ็ดสามดอก
อืม
สามสิบจะมา
ได้ปวกเข่าสามดอก มาเจอจอมปลวกอีกแล้ว
โอ้ย
ปาด มันลามออกไปทั่วประเทศไม่ตอกนี่มีเบิร์ดแสดงว่า
กูเหนื่อยดิ คนต้นขอยก็ก้น
มึงแน่ ไม่ปิ้ง
ก้นเจ้านี่
โอ้ย โอ้ย อย่ามาทางนี้เด้อไปคุดทั้งพุ่นและเจ้านั่นเออ ไปคุดอยู่พุ่นแล้ว แถวนี้บ่มีดอก
อยู่มาเด้อ
อืมอย่ามา เฮ้ย นี่อุ้ยลอย โอ้ยหักไปเลย โอ้ยนี่เนี่ยมันดอกน้อยปาดอุ้ยลอยยังจุ่มกับมีนี่
แม่นบ่
โอ้ยอยู่ใต้ดินพุ่น เบิ่งแน่พี่น้อง
บ้านอยู่ใต้ดิน
เบิ่งแน่นี่ อุ้ยมันมีเบิร์ด เบิ่งแน่พี่น้องสับนี้ยังบ่ทันได้โผล่จากดิน ว้ายเก็บไปเก็บมามันมีแต่ผู้มาขุดน้ำมา นี่พี่น้อง
ลูกหาเลย
เออ ตาดีได้ตาไล่เสีย
ข่อยนะบ่ได้
เบิ่งแน่นี่
ทำแนวนี้
เฮ็ดดอกใหญ่ๆนะมันยังบ่ทันได้โผล่หอดดิน ดึงมา
คนเห็นมันโผล่ก็จะเอาเขาบ่ได้ฝึกบ่ได้ลูกหาเลยโผล่สิโลกเออ
นี่
เอาอีกแล้วมันป้อนใส่ห้องปลาปิ้งบาดนี้มันก็ได้
อุ้ยซับแล้วดิ เอามันตีทางหลังเจ้านี่ไปจะนั่งไว้บ่ เบิ่งแน่นี่
เอา
นี่
ป้อนกระต่ายมันปิ้งผู้ใด ป้อนไปโลดนะ
ตายังบ่ทันเต็มเนาะไอ้ปิ้ง
ลูบไปลูบมาพะวะ
อุ้ยเห็นแต่ดอกมัน ไม่ใช่มึงแน่
แค่นั้นนี่ข่อยบ่ได้กิน
เอาผู้ใดมาอีกแล้ว
อย่ามาเด้อบอก
อย่ามาก็ยังว่า อุ้ยซับมุนมาเลยนี่นี่ร้อยนี่
แค่นั้นนี่ข่อยบ่ได้กิน
ผู้ใดมาอีกแล้ว นี่ร้อยนี่นี่นี่
ต้อยถึงว่าได้สามโลบ่
เดี๋ยวนี้นะ
เจ้า เจ้า
เอาขุดขุดหมู่เจ้าขุด ขุด
สามดอก เห็นสามดอก
บ่มันมีทางหลังนี่นะ
ใส่ปลาปิ้งเลยนี้เลยนี้ได้กระตาตัวนี้บ่ได้
เอาขุดขุดหมู่เจ้าขุด ฮะก็แม่นขุดฮะกบมาเขียดแล้วรอด อุ้ยแห้งขุดแห้งพ่อบัดนี้ นี่นะนะ เมื่อเอาจกเมื่อเอาจก
สายยืนเบิ่ง
อุ้ย
อ๋อคันข่อยเก็บนะคันไปลำข่อยได้ได้ได้ ข่อยเก็บไม่โกงลำคาญนะ
อุ้ยพี่น้องแบตกสิเบิดพอแบตเพราะฉะนั้นก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้แหละ
เอาสิเต็มกระตา
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดีเดี๋ยวสิขุดก่อนพี่น้องจ๋า
นั่นแหละเพิ่นมา
แห้งขุดแห้งพ่อ
คุด
แบตเบิดพอดีพี่น้อง นี่จะให้ดูอันนี้คือมาขุดนะนี่นี่ โอ้
เอามองเดียวนี่นะ
โอ้เบิ่งในพี่น้อง
จะเอามองเดียวนี่